นี่คือ หน้าตาของโรติเฟอร์นะครับ ซึ่งมันทำให้น้ำเขียวของผมนี่ จางไวมากเลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมในช่อง Wutzbetta นะครับ วันนี้ผมพบปัญหาหลักในการเลี้ยงไรแดงนะครับ นั่นก็คือ โรติเฟอร์นะครับทุกคน สังเกตใน กระมังเพาะเลี้ยงไรแดงผมนะครับ จะเห็นแบบเป็น ตัวเล็กๆฝุ่นขาวๆนะครับ รวมตัวกันเป็นพายุเลย นี่คือ หน้าตาของโรติเฟอร์นะครับ ซึ่งมันทำให้น้ำเขียวของผมนี่ จางไวมากเลยนะครับ ผมเพิ่งทำมาเมื่อวานเองนะ นี่ครับ มันจับตัวกันเป็นพายุเลย เยอะมากนะทุกคนน่ะ เต็มกระมังเลยนะครับ ทำให้ไรแดงผมไม่บูมเลยนะ มันแย่งกินน้ำเขียวผมหมดเลยครับ ภายในคืนเดียวเนี่ย น้ำเขียวที่ผมทำเนี่ย สีมันจางไปเลยนะครับ แทบจะใสเลยอะ เป็นอยู่2กระมังนะครับ นี่กระมังหนึ่งนะ กระมัง 40 ลิตรนะครับ ที่เอามาเพาะไรแดง ตอนนี้ภาวนาไม่ให้กระมังน้ำเขียวหลักผมมีนะครับ ถ้ามีนี่แย่เลยนะทุกคน น้ำเขียวนี่ใสกริ้งเลยนะ ก็จะเห็นไรแดงหน่อยนึงนะครับ แต่มันก็ไม่บูมอะ ไรแดงมีนิดเดียวเองอะ ถ้าสังเกตดีๆมันแบบว่ายกันเป็นพายุเลยอะโรติเฟอร์เนี่ย มันขยับ มันตัวเล็กกว่าไรแดงมากเลยนะครับ แต่มันมีแบบเป็นล้านๆตัวเลยนะ นี่กระมังเลยนะครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะทุกคน ทำให้ไรแดงที่ผมเพาะเลี้ยงนี้ ชะงักไปเลยนะครับ เห็นเขาว่าต้องใช้อะไรนะ ฟอร์มาลีนเหรอใส่ลงไป ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทดลองเลยนะครับ ดูครับ ผมเลย แก้ไขเบื้องต้นก่อนนะ ผมลองแยกไรแดงมา เลี้ยงใน สูตรน้ำใสนะครับ ไม่รู้จะมีโรติเฟอร์หรือเปล่านะ แยกมาต่อเชื้อมันไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะ สูญพันธุ์ไปก่อน นี่ครับ 3กระมังนะครับ แต่กระมังนี้ไม่เป็นนะครับ ผมเพิ่ง ตักมา ตักน้ำเขียวมาจากบ่อใหญ่นะ ตอนนี้ที่เป็นๆก็คือ 3 กระมังที่ว่านำมาเพาะเลี้ยงไรแดงนะ เดี๋ยวติดตามดูครับ ว่ามีวิธีแก้ยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ